สวัสดีครับ อันนี้ที่เห็นเป็นเครื่องเออสูบน้ำดีเซลหกสูบ ขยับมาครับ ปั๊ม split case นะครับ แปดคูณหกนะ ต่อไปนี้ผมจะอธิบายถึงการใช้งานนะครับ เน้นนะครับการใช้งานเรามาดูก่อนว่าเราจะต้องดูอะไรได้บ้างนะครับ เชิญครับ อันนี้เป็น ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็น แผนสวิตช์ไฟ นี่เป็นสวิตช์สตาร์ท นี่เป็นตาแมวดู เผาหัว อันนี้เป็นแรงดันน้ำมันเครื่อง อันนี้ไฟชาร์จ อันนี้ไฟชาร์จ อันนี้แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ เรามีมีสองระบบเลยครับ ถัดไปก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ฮิโน่นะครับ ดีเซลหกสูบ มีเทอร์โบ แรงที่สองร้อยยี่สิบแรงโดยประมาณนะครับ ถัดมาก็เป็นหม้อน้ำนะครับ ทีนี้ วิธีใช้ก่อนใช้ก็คือต้องมีแบตเตอรี่นะครับ มีเอ่อ น้ำมีน้ำกันนะฮะแล้วก็ ดู หม้อน้ำนะครับ มีมีน้ำนะครับให้เต็ม แล้วก็ดู น้ำมันเครื่องนะครับ นี่ชักออกมาดู ชักขึ้นมาดูดูดูขีดข้างล่างมัน นะดูนี่ฮะ ให้มีน้ำมันขีดมันมีมีขีดล่างขีดบนนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างใช้ได้นะ น้ำมันเครื่องใช้เบอร์สี่สิบครับ ถัดมาก็ตัวนี้คันเร่งครับนะ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ นะเราก็ น้ำมันเชื้อเพลิงมีให้เต็มนะครับ พอมีเต็มเสร็จก็ เราก็ดูว่า อัจจาระบีครับหนึ่งหัว สองหัวนะครับ อัจจาระบีครับ อ่า หลังจากเราอัจจาระบีเสร็จเรียบร้อยอ่าเราจะเริ่มติดเครื่องแล้วก็ ลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ทหมายความว่าสองสามวินะครับบิดไปทางขวานะครับ บิดไปทางขวาสตาร์ทสองสามวินะ พอมันหมุนได้แสดงว่า แบตเตอรี่มีไฟนะ เอ่อไม่มีอะไรไปขัดขวางเครื่องยนต์เสร็จแล้วเราก็บิดไปทางซ้ายนะครับเผาหัว ครับ เผาหัวก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบวินาทีแล้วแต่ว่าอากาศร้อนหรืออากาศเย็น หลังจากเผาหัวเสร็จเราก็บิดทางขวาสตาร์ทให้ติด นะทีนี้เวลาสตาร์ทให้ติดเราต้องตั้งเครื่องไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คันเร่งเครื่องนะครับ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เครื่องก็จะติดนะ ทีนี้ว่าเอ่อ ก่อนที่เราจะทำตรงนี้เราก็มาดูที่ปั๊มน้ำว่าเราต่อท่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะ กรอกน้ำเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะมาติดเครื่องนะฮะแล้วติดเครื่องแล้วที่ เร่งที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เดินดูรอบๆว่ามีตรงไหนที่มันรั่วไหมนะมีน้ำมันเครื่องรั่วตรงไหนหม้อน้ำรั่วไหมนะ น้ำรั่วจากจากไอ้แกนลำเยอะไหมถ้ารั่วนิดหน่อยไม่เป็นไรครับมันเป็นสำหรับหล่อเย็นนะ ดูว่ามันปกติเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาเร่งเครื่องต่อไปที่แรงดันที่เราจะใช้งานเราจะใช้สามบาร์ห้าบาร์อะไรก็เร่งกันไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูความร้อนนะครับความร้อนนี่ต้องไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ถึงสามสิบนาทีเราก็จะดูว่ามันขึ้นไม่เกินครึ่งนะครับก็ความร้อนขึ้นสูงสุดคือเก้าสิบไม่เกินร้อยองศานะครับ องศาเซนติเกรดนะครับอันนี้เป็นฟาเรนไฮต์นะ เซนติเกรดอยู่ข้างในนะครับ ฟาเรนไฮต์เราก็ดูว่าอย่าให้มันเกินเทียบกับองศาแล้วก็จะประมาณประมาณร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จก็ให้มันตีมาบวก มันจะตีมาประมาณสัก ยี่สิบนาทีมันก็จะตีไปอยู่ตรงกลางแสดงว่าเขาชาร์จเต็มแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ติดเครื่องไปครับจนกว่าเราจะ ใช้งานเสร็จนะตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ดูว่ามีน้ำมันเรียบร้อยก็ติดไป แต่แนะนำว่าขณะที่ติด ทุกๆชั่วโมงควรที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปดูความเรียบร้อยว่า มีปัญหาอะไรไหมมีน้ำรั่วตรงไหนไหมนะก็ยังมีปัญหาว่าบางทีมีน้ำรั่วจาก ท่อยางนะครับ ท่อยางหรือบางทีก็ ท่อยางท่อบนท่อล่างนะครับมีน้ำรั่วมันก็จะทำให้น้ำหายก็จะทำให้ความร้อนขึ้นครับ ครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับเครื่องตัวนี้ ส่งได้ไกลครับ ตัวนี้ที่เรา test ดูแรงดันได้ถึงสิบบาร์สบายๆนะครับ test สูงสุดได้ถึงสิบห้าบาร์นะครับ ปั๊บก็จะได้น้ำมากน้ำน้อยก็อยู่ที่ท่อครับ ถ้าท่อใหญ่ก็จะได้น้ำเยอะ ท่อหกนิ้วนะครับก็จะได้ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคิวถ้าท่อแปดนิ้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าท่อสิบนิ้วก็น่าจะได้สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยครับ ก็อันนี้แล้วแต่ ทุนทรัพย์ที่จะทำครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับตรงนี้เป็นเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบสำหรับ เพิ่มแรงม้านะก็ เป็นเครื่องที่รุ่นนี้รุ่นพิเศษแรงม้าปกติมันจะที่หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ตัวนี้จะได้สองร้อยยี่สิบครับครับก็หมดตอนนี้ครับ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อถามมาในบริษัทได้ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ